เข้าไป เออทำทำไมเนี่ยบุญที่มีเยอะแยะเนี่ย ทำไมเลือกทำห้องสมุดเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ปัจเจกทำแล้วอาจจะเกิดประโยชน์ ในระยะยาวได้ได้ดีกว่าอันอื่น หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณ
อ้าว
ทำค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคุณจ่ายเดือนนี้หนึ่งบาทคุณคุณคุณก็หมดไปกับค่าน้ำค่าไฟ แต่ถ้าสมมติว่าคุณบำรุงห้องสมุดหมายความว่าถ้าห้องสมุดของคุณสร้างหนึ่งครั้งเนี่ยคุณไม่ได้สร้างจบปุ๊บแล้วมันหายไปภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งเดือนถูกไหมมันก็อยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปีนะนั่นหมายความว่ามันเป็นประโยชน์ในระยะยาวหนึ่งสองทุกคนเข้าเข้าสามารถสามารถมา มาใช้ได้แต่ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงไม่บริจาคให้เด็กเรียนดีหรือยากจนเพราะฉะนั้น ผมว่าประเด็นตรงนี้ไม่เกี่ยวกับการทำบุญหรือบริจาคมันเกี่ยวกับการโครงสร้างของสังคมที่จะทำให้เด็กมีการเรียนเรียนฟรีหรือเปล่าซึ่งเป็นนโยบายของรัฐ ที่ต้องมาควบคุมในเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับปัจเจกชนที่ ที่จะบริจาคให้เด็กคนหนึ่งเรียนดี ถึงคุณมีร้อยล้านแต่เด็กบนโลกมีพันล้านคุณช่วยได้อย่างไร คุณ
แล้ว
คือคือตัวคุณเองมันไม่ใช่รัฐไง ถ้าถ้าคุณเป็นรัฐอะอาจช่วยได้ได้ได้หมดทุกคนไงอ่ะคนในประเทศเด็กที่เกิดในประเทศให้ทุกคนเรียนฟรีอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ซึ่ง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 ใน
แล้วแล้ว